ก็หยิบไปแค่คนละถุงพอนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็แบ่งปันไปพอประมาณครับครับ ดูอย่างตอนนี้ครับในทัพเรือภาค ตื่นตัวในการปลูกพืชผักสวนครัวกันเยอะมากนะครับครับเรียกว่าปลูกไว้ตามมุมบ้านครับ มีกระถางที่มัน มีกระถางก็ใส่กันว่าเราก็จะรู้เองแน่นอนว่าเราปลูกเนี่ยเราใส่อะไรไปบ้าง พูดว่าเจ้าเนื้อหรือโรคอ้วนนี่ก็เรียกว่ากินพืชผักไว้ก็ดีกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารก็จะได้ผลดีมากเลยนะครับก็กายน้อยครับร่างกายมันก็ เผาผลาญน้อยนะครับเพราะว่าครัวนะครับหรือการพูดคุยกันช่วยกันทำกิจกรรมดีกันให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคต่างๆหรือว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับถ้าไม่มี 9ต่อคนนะครับ นะ29ต่อคนครับ เว้นระยะห่างยาวได้เลยนะครับ ผู้หญิงครับครับภรรยาของท่านครับ คุณภาวินีจันโสครับ หรือว่าพี่จินของเรานะครับ ก็เรียกว่ามาด้วยนี่ครับกระป๋องบ้างมาร่วมนะครับมาร่วมในตู้ปันสุขนะครับเรือที่สองเราก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับอย่างที่บอกครับ
ตอนนี้ตู้จะเปิดตลอดเวลา เราไม่อยากจะไปวางไว้ที่อื่น
คนไทยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วสิ่งที่จำเป็นไปก่อนครับนะครับ
ล้างมือก่อนครับล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารครับไข่ปลากระป๋องครับน้องๆหนูๆจะหยิบขนมก็มีนมก็มีนะครับครับตู้ด้านล่างก็จะเป็นขนมนมนะครับ ครับ ครับก็ขอบคุณกะมากครับกะก็นำสิ่งของมาร่วมใส่ตู้ปันสุขด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับกะครับครับวันนี้นะครับ วันนี้ครับตอนนี้ท่านผู้การทัพเรือภาคสองก็เรียกมาเยี่ยมครับมาเยี่ยม ทุกท่านด้วยนะครับที่บริเวณตู้ปันสุขของเรานะครับท่านพลโทสำเริงจันโสครับร่วมกับภริยาของท่านนะครับ ท่านผู้การฐานทัพเรือสงขลาก็มานะครับคุณที่คณิษฐานะครับ ครับคุณที่คณิษฐารัตนสุภานะครับภรรยาของท่านผู้การฐานทัพเรือสงขลาก็มานะครับ วันนี้นะครับ ยังไม่ต้องรีบขยับครับอยู่ห่างกันนะครับอย่างน้อย2 ก้าวอย่างที่ผมบอกครับไม่ต้องกลัวครับเราเข้าคิวกันไว้แล้วครับยังไงก็เป็นคิวของเราอยู่แล้วนะครับขอให้ยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่าซ้อนได้พรุ่งนี้ก็สามารถมาเปิดดูใหม่ได้นะครับมาเปิดดูได้ทุกวันครับบริเวณนี้นะครับมาเปิดดูได้ทุกวันครับครับ ครับอย่าลืมครับเรื่องของอย่างที่บอกนะครับตอนนี้นะครับเราก็รณรงค์ในการเรียกว่าปลูกพืชผักสวนครัวเรากินได้ครับก็ใช้วิกฤตช่วงนี้ครับที่อยู่บ้านกันนะครับในครอบครัวอยู่กันหลายๆคนก็เรียกว่ากินได้ด้วยกันนะครับตอนนี้โดยเฉพาะในทัพเรือภาคที่2ของเรานี่ครับโดยเฉพาะที่บ้านพักของท่านผู้การทัพเรือภาคที่2ครับท่านพลโทสำเริงจันโสนี่เรียกว่า ริมรั้วครับเรียกว่าสงขลาครับก็เน้นนะครับว่าในการปลูกพืชผักสวนครัวกินได้ครับอย่าลืม การเว้นระยะห่างขอการต่อแถวไว้ในเรื่องของการเว้นระยะห่างไว้นะครับ ไว้ทุกวันนะครับ
มีเยอะครับหยิบไปพอประมาณครับผม
ตู้เรามีทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น นะครับหยิบพอประมาณนะครับ ครับแบ่งปันกันครับ ตัวที่สองเราที่สร้างตู้ปันสุขมาก็เพื่ออยากช่วยครับอยากช่วยผู้ที่เดือดเป็นในส่วนของสาธารณสุข หรือ ทุกคนนะครับต้องขอบคุณมากครับ เรียกว่านี้ครับ เราจะเห็นกันก็นี่นะครับทั่วประเทศยอมรับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและก็สำคัญที่สุดตอนนี้เรามีการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็มีการกักกันครับกักตัวผู้ที่มีกลุ่มภาวะเสี่ยง ครับก็เรียกว่าในเรื่องของการกักตัวผู้มีอยู่ในกลุ่มภาวะเสี่ยงให้เดินทางในมาจากที่ภาวะเสี่ยงครับ14 วันรักความสามัคคีครับ ครับเรามี แอลกอฮอล์แต่ว่าคงจะมีไม่มากครับท่านใดที่ต้องการใช้หยิบไปแล้วกันครับท่านที่มีแล้วก็ไม่ต้องครับท่านที่มีแล้วก็ไม่ต้องหยิบไปนะครับเพราะว่าจะได้ให้คนที่เขาไม่มีครับให้หยิบไปใช้นะครับนะอย่าลืมครับตัวที่สองครับ ท่านพลจันโสหรือว่าพี่จิ๋มมาเลเซียไปแพร่ที่บ้านของตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่ากลัวมาก วันนี้นะครับ ขอสักรอบเดียวก่อนนะครับท่านที่รับไปแล้วก็ไปขอสักรอบเดียวก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ครับมีได้ทุกวันครับครับก็เพื่อแบ่งปันให้คนอื่นบ้างนะครับ ในแถวเราหมดแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจจะมีคนที่ยังไม่ได้มาใช้ตู้ปันสุขของทัพเรือภาคสองเราก็จะได้มาเปิดตู้ดูจะได้มีสิ่งของครับก็ หลายคนก็ไปหนึ่งชุดแล้วเอาของไปเก็บจะมาต่ออีกนะครับก็อยากให้แบบเรา วันนี้สักรอบเดียวก่อนนะครับพรุ่งนี้หมดเรา ต้องเว้นระยะห่างให้ทั่วโลกก็เห็นเลยว่าคนไทยมีระเบียบวินัยครับมีระเบียบวินัยในการทำตามมาตรการที่ประเทศไทยเรากำหนดครับเพราะฉะนั้นครับการเว้นระยะห่างครับอย่างน้อยสัก29ครับ29นี่29ก็ประมาณ1 เมตรนะครับเมตรกว่าๆแล้วนะครับถือว่าดีนะครับระยะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเว้นระยะกันก็ถ่ายภาพเรานี่ให้คนครับเชื้อใน5 ชิ้นแล้วกันครับนะครับอย่าเกิน5 ชิ้นก็สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้ครับก็ใช้วิกฤตช่วงนี้ครับที่อยู่บ้านกันนี่ครับในครอบครัวอยู่กันหลายๆคนก็เรียกว่านะครับ ใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสนะครับ แอร์นะครับถั่วฝักยาวครับถั่วพูนะครับ ฟักทองก็มีครับเรียกว่ามีทุกอย่างครับ ครับก็อย่างที่บอกครับนะครับสามารถทำได้ครับปลูกพืชผักสวนครัวแล้วกินได้ครับช่วยกัน ครับอยู่บ้านครับ เดี๋ยวเราคงจะมีโอกาสได้หาเมล็ดพันธุ์ ทำกันช่วยกันนะครับ ใครที่ได้ไปแล้วก็นะครับนำไปปรุงการที่สุดครับวันนี้ครับในฐานะท่านผู้ใหญ่ในส่วนของทัพเรือที่สองมาอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบ่งปันกันก่อนครับมันนี่คือที่มาของตู้ปันสุขครับการสิ่งของของเราก็เลยตั้งตู้ปันสุขขึ้นครับในพื้นที่ของทัพเรือที่สองของเรานะครับ ครับขยันทุกคนช่วยกันครับ ครับ อย่าง ตู้ปันสุขนี่เขาเรียกว่ามีกันมาหลายวันแล้วครับ ครับเรียกว่าช่วงต้นเดือน นะต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการตั้งตู้ปันสุขโดยคนที่มีความ บอกว่าหยิบไปแต่พอดี หรือถ้าใครมีครับถ้าท่านมีความพร้อมก็เรียกว่าเราเป็น สิ่งเนี้ยดีมากเลยอย่างน้อยเราเป็นห่วงตัว
เปิดตู้ปันน้ำใจครับเพื่อ แบ่งปันความสุขให้กับผู้ที่ขาดแคลนแล้วก็มีปัญหาเรื่อง เศรษฐกิจของเรานะครับ เนื่องจากปัญหาโควิดของเราที่เกิดขึ้น แล้วก็ เราทำ ในพื้นที่มาแล้ว2 ครั้งนะครับ แต่ไปแจกเป็นข้าวกล่องแต่นี้เราก็ทำปันน้ำใจให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ใครจะมาหยิบไปก็ได้ครับ หรือจะมาเติมก็ได้ครับ ทัพเรือภาคที่2ในนามของกองทัพเรือนะครับ เราได้ จัดตู้ปันน้ำใจให้กับประชาชนที่ขาดแคลน แล้วก็มีเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ ก็ให้มาใช้บริการได้ทันทีนะครับ ได้ตลอดเวลาครับ
ครับเราจะจัด ไปต่อเนื่องนานแค่ไหนครับ
เราจะต่อเนื่องไปจนกว่าจะหมด โควิดครับ